วีแพลนต้า สารเพิ่มประสิทธิภาพพืชสูตรใหม่ นวัตกรรมด้านการเกษตรยุคใหม่ที่ดีที่สุดในขณะนี้ สูตรไดนามิกไอออน จะช่วยทำให้พืชดูดซึมได้ทันที เห็นผลไว ใช้ได้กับพืชทุกชนิด เช่น ข้าว ยาง พืชผักสวนครัว พืชไร่ เช่น อ้อย มันสำปะหลัง ไม้ดอกไม้ประดับ ผลไม้ทุกชนิด วีแพลนต้า ประกอบไปด้วยสารเพิ่มประสิทธิภาพ และธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อพืช จะช่วยทำให้พืชสมบูรณ์ แข็งแรง ผลดกใหญ่ น้ำหนักดี โตเร็ว ลดการเกิดโรคและแมลง ฟื้นฟูต้นโทรม ช่วยส่งเสริมการแตกรากแตกกอ ช่วยปรับสภาพดิน ช่วยทำให้พืชดูดซึมธาตุอาหารในดินได้ดียิ่งขึ้น ช่วยลดต้นทุน ลดการใช้ปุ๋ย และทำให้ปุ๋ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เป็นอินทรีย์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยต่อผู้ใช้ ปฏิวัติวงการเกษตร เพื่ออนาคตของเกษตรกรไทย ใช้ วีแพลนต้า
ไม่ขึ้น
รากแน่น <laughs> รากแน่นดึงไม่ขึ้น โอ้โห
นี่
โอ้โห
<laughs>
รากเยอะมากเลย
อ่า
จิ้มลงไปยังเก่ามันก็ไม่เป็นไรละ
อ่า
ครับ
แปลงเนี้ยที่แรกอะเหลืองอ่อยเลย มันโดนกระทบลมกระทบหนาว
อ่ะ
และทีนี้ว่าเราก็ลองให้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะ
ครับ
ฉีดไปได้สักอาทิตย์หนึ่งจากเหลืองหน้ามือไปหลังมือเลยอาทิตย์หนึ่ง
อืม
กลายเป็นเขียวค่ะแต่แรกเหลืองแบบดูไม่ได้เลยในนี้เขียวปีแล้วก็อุดมสมบูรณ์มากเลย ต้นข้าวอวบ
อืม
แปลงเนี้ย
แปลงนี้ฉีดไปกี่รอบนะ
อ่า ตอนนี้ได้ไปรอบเดียวก่อน รอบเดียวก่อน ทดลองฉีดจากจากที่เหลืองกลายไปเป็นเขียว
รอบเดียว ตอนนี้เขียวเลยครับ
ใช่ค่ะ
ลักษณะใบเขียวตั้ง
จ้าที่แรกใบเหลืองไหม
อ่าครับ
นี่เขียวงามดมสมบูรณ์
แต่มันไม่น่าที่เราจะได้เนาะขนาดเป็นเพี้ยลงนี่ไม่น่าได้นะ
ข้าวสวยจริง
น่าเขียว
อ่ะครับ
นั่นไหนไล่ละ
อันนี้ใช้แต่เริ่มแรกเลยค่ะ อ่าอันเนี้ยเริ่มแรกอ่ะฉีดไปตอนช่วงต้นเล็ก แล้วก็นี่มานี่รอบที่สองตอนช่วงกลางต้น ก็คือว่าแตกกอดีจังค่ะ แล้วก็รากยาวแล้วก็แตกกอแล้วเขียวปีเลยเนี่ย ฉีดไปสองรอบแล้วอันเนี้ยนะคะ
แต่ก็ดี
เนี่ย ใช่ แล้วต้นหนากอใหญ่
ครับ
ข้าวแตกกอเขียวปีเลย
อืม
อุดมสมบูรณ์มากค่ะ
มาดูกอสองกอนี้มาแตก
ใช้ของเรานี่ ดีมากเลยค่ะ แตกกอดีจังเลยแล้วก็ต้นใหญ่
อันนี้ใช้ใช้ตั้งแต่เริ่ม
งาม เริ่มเริ่มปลูกเลยค่ะ
อันนี้ฉีดไปกี่รอบแล้วนะครับ
สองรอบแล้วค่ะ ตั้งแต่ต้นเล็ก
ครับ
เนี่ย อันนี้ได้เดือนกว่าๆ
ครับสองรอบแล้ว
ใช่ใช่
นะครับ แล้วก็แต่แปลงนี้นี่ได้ได้ได้ใส่ปุ๋ยบ้างยัง
อ่าอันนี้ใส่ใส่ปุ๋ยเม็ดไปมั่งแล้วค่ะ แต่ก็คือฉีดของเราไปสองรอบแล้ว
ครับ สองรอบแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็มีแตกกอดีนะครับราก
ใช่รากยาว
รากยาว
แล้วก็ต้นใหญ่อวบใหญ่แล้วก็อุดมสมบูรณ์มากเลย <laughs> งามดีจังเลยค่ะ
อ๋อครับ แล้วฝั่งนี้ได้ใช้ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้อันนี้ที่ว่ากระทบลมหนาวไงได้เริ่มเริ่มเขียวเนี่ย
อ๋อ อันนี้นะครับ คือ
ลมกระโชก
ถ้าสังเกตดูสีเนาะ
จ้ะแต่แรกมันเหลืองปีเลย
นะครับก็คือ สีเหลืองเหลืองกว่านี้เยอะเลยนะครับ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ทีนี้มันโดนไปจังช่วงหนาวกระทบลมหนาวใช่ไหมแต่พอตอนนี้เริ่มใช้ไปแล้วเริ่มเขียวขึ้นมาบ้างแล้ว
ใช่ ใช่ ดีขึ้นปรับสภาพดีขึ้นมากเลย
อ๋อนะครับ ก็คือสังเกตเปรียบเทียบได้กับฝั่งนี้นะ
ใช่เปรียบเทียบ ใช่
นะครับ ก็ดีขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวผมเอ่ออันนี้เหลืออีกฉีดอีกกี่รอบสอง
อีกสองรอบ
อ๋ออีกสองรอบนะครับ
ข้าวตั้งท้อง
ครับ
กับข้าวจะอ่าอะไรออกเอ่องวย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 ยอดข้าวอ่ะ
ครับ อ๋อนะครับ อันนี้ก็เป็น
งวยรวง
เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับ
ค่ะ
อ่า
นี่เขียวดีจังสวยแตกต่างอันนี้ไม่ไม่กระทบลมหนาว แต่อันนี้กระทบลมหนาว <laughs>
ดีค่ะพบเจอกับต้นอ้อนะคะ วันนี้เราก็จะมาพบกันกับนะคะ ผลิตภัณฑ์ วี แพนต้า เนาะซึ่งจะมาช่วยในเรื่องของเกษตรกรที่ทำนาข้าวนะคะ ไม่ใช่เฉพาะนาข้าวอย่างเดียวนะ ได้ทุกพืชเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้สวนหรือพืชไร่ วันนี้เรามาหาเกษตรกรที่นำ วี แพนต้า มาใช้กับนาข้าวอ่าไม่ทราบว่าที่นี่บ้านอะไรคะ
บ้านบางเคียน
บ้านบางเคียนแล้วก็คุณพี่จากนะคะ
อ่า
อันนี้รู้จักรู้จักกันนะคะ
อ่า
อ่าพี่จากเนาะพื้นที่นี้ที่ทำนาข้าวเนี่ยค่ะกี่ไร่คะ
ยี่สิบไร่
ยี่สิบไร่เป็นข้าวพันธุ์อะไร
พันหอมพวงเบอร์ห้า
อ่าหอมพวงเบอร์ห้าเป็นข้าว
อายุสั้นหน่อย
อ่าอ่านี้อายุเก็บเกี่ยวกี่กี่เดือน
อ่าเก้าสิบถึงเก้าสิบห้าวัน
อ่าเก้าสิบถึงเก้าสิบห้าวันนะคะ
จ้ะ
ก่อนหน้านี้ค่ะที่ก่อนจะที่จะมาใช้ผลิตภัณฑ์ วี แพนต้า เนี่ยผลผลิตเนี่ยข้าวนะคะยี่สิบไร่เนี่ยได้ทั้งหมดกี่เกวียนคะ
ได้ไปไม่ถึงสิบสี่เกียนดีเพราะว่ามันเป็นโรคไอ้อะไรเชื้อรา
อืมแล้วรอบเนี้ยค่ะรอบเนี้ยใช้ วี แพนต้า ครั้งแรกหรือเปล่าหรือว่าเป็นครั้งที่สอง
ครั้งครั้งแรกครั้งแรกจ้ะ
ครั้งแรกนะคะ แล้วผลผลิตแตกต่างจากครั้งที่แล้วอย่างไร
แตกต่างเยอะเพราะว่าไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยใบสวยเนี่ย
อ่านะคะ
รวง รวงเป็นปั้นเนี่ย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 
อ่านะคะกล้องค่อยๆซูมมานะคะ
สวย เนี่ยเนี่ยเนี่ยรวงเป็นปั้นเลยจ้ะเนี่ยเนี่ยรวงเป็นปั้น
อืม แล้วก็อ่าใบ
แมลงไม่กวนใบชัน
อืม
สวยเนี่ย
อืม
เป่งเนี่ยเป่งดีจังจ้ะ
เต่งเมล็ด ค่ะ
เนี่ย
ก็จะเห็นได้ว่านะคะแบบ
แตกต่างกันเยอะ
อ่า ให้กล้องให้กล้องซูมไปนะคะรอบๆเนาะรอบๆนะ
จ้ะ จ้ะ
จะเห็นได้ว่าโอ้โหสวยมากๆนะคะสำหรับแปลงนี้นะ
อ่าจ้ะ
แปลงข้างๆมาถามเลยนะคะ ว่าใช้ผลิตภัณฑ์อะไร อ่านะคะ ก็นะคะ อันนี้ก็คือผลงานของ V Penta เนาะ
ใช่
คาดว่ารอบนี้จะเก็บเกี่ยวได้กว่า
ได้มากกว่าเดิมแล้ว
มั่นใจ
มั่นใจเพราะว่าเม็ดเมล็ดเป่งกกถึงกกหลวงรุ่นก่อนมันไม่ใช่งี้มันผุมันเป็นเชื้อรา
มั่นใจ อืม อืมค่ะ
วันนี้ไม่เป็นไรเลย
ก็รอบที่แล้วได้สิบสี่เกวียน
อ่า
ยี่สิบไร่นะคะ
จ้าใช่
อ่าตั้งเป้าไว้ไหมคะพี่จากว่า
เขาก็ตั้งไว้กันสิบเจ็ดสิบแปดอะไรก็ว่ากั้นไป
โอ มันมันต้องได้มากกว่านี้ มันต้องได้มากกว่านี้นะคะ
<laughs> ครับ ได้มากกว่าเดิมอ่ะเขาตั้งเป้าเพราะว่าข้าวดีไม่เป็นโรคเม็ดเมล็ดไก่ดีจังเลยเนี่ย
อ่า อืม นะคะ
เนี่ยดูเนี่ยเนี่ยเป็นก้อนๆเนี่ยนะ
อ่า นะคะ นี่ก็คือความประทับใจนะคะของเกษตรกรเนาะ
จ้ะ จ้า จ้ะ
ก็อ่าประทับใจมากน้อยขนาดไหนคะ หลังจากที่ใช้แล้ว
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะก็เดี๋ยวถ้ายังไงจะเกี่ยว
<laughs> จ้ะ
เกี่ยวข้าววันไหนคะ วันที่
ก็ทีแรกนัดไปที่สิบสามคงไม่ได้ฝนมันลงแล้วเนาะ
อืม
ต้องเป็นประมาณสิบหกนะเขากะประมาณสิบหกจ้ะ
อ่านะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากที่เกี่ยวแล้ว เรามาลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่นะคะพี่จ๋า
ใช่ใช่ใช่
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
มองกล้องเลยค่ะ มองกล้อง
เออ ผมผมเรียกชื่อพี่อะไรฮะ
กุหลาบค่ะ
พี่หลาบ พี่กุหลาบ
พี่กุหลาบเนาะ
ค่ะ
พี่
พี่กุหลาบใช้วีแพนต้าฉีดกับพริกเนี่ยอ่าอ่าพี่กุหลาบ พอใจมากน้อยแค่ไหนครับ
พอใจค่ะ
พอใจเนาะ
ก็ฉีดสองครั้งเองค่ะ
อ๋อฉีดสองครั้งเนาะ
ยังงามเลย
เอ่อห่างกันห่างกันกี่วันครับ ครั้งหนึ่งครั้งสองเนี่ย
หนึ่งอาทิตย์ค่ะ
อ่า ฉีดสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเพียงสองครั้งพริกงามพริกดกโอ้โหดกมากๆเลยครับ
ค่ะ
โอ้โห อัศจรรย์เลยนะครับ อันนี้ก็เอ่อพริกดกจริงๆครับอ่าขอบคุณพี่กุหลาบมากพี่กุหลาบอ่าอยู่หลังเดอะมอลล์โคราช
ค่ะ
อ๋อ
ไปไปดูไปดูของ
อ๋อ
ทำไมทำไมถึงใช้วีแพนต้าคะ
เพราะมีเพื่อนแนะนำค่ะ
อ๋อมีเพื่อน
อ๋อ
ว่าดีค่ะ
เอ่อมีเพื่อนแนะนำว่าดีเนาะ
ค่ะ
ไปเห็นของจริงมาเลยไหมคะ
โอ้ดกจริง
ค่ะค่ะ
ไปเห็นว่าของเขาเป็นยังไงคะ
อ๋อนะครับ
เห็นของเขางามค่ะ
ถึงใช้
เห็นของเขางามก็เลยฉีด
เลย
เลยลองฉีดดู
โอ
งามงามนี่ไงงามนี่เม็ดใหญ่
้เลยลอง
เม็ดใหญ่ค่ะ
อืมเยี่ยม
เม็ดใหญ่
โอ้โห
เลย
ดกค่ะ
เม็ดใหญ่ดก
ต้นทุนเพิ่มผลผลิตไหมต้องถาม
โอ้โหสุดยอด
ลดค่ะลดค่ะเพราะไม่ต้องใช้ต้นทุนเยอะเลยค่ะ
ลดต้นทุน อ๋อลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
อืม
เพิ่มผลผลิตเพิ่มค่ะ
อ่า
น่าจะเพิ่มอยู่เพราะ
อ๋อ อ่า
ฉีดครั้งแรก
อ่า สุดยอดสุดยอดอ่ะขอบคุณพี่กุหลาบมากครับขอบคุณมากครับอ๋อ
ค่ะ โอ้ แล้วทางคะน้านี่ฉีดไปแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ฉีดไปครั้งหนึ่ง
แต่เขาจะใช้ได้นานนั่นปัญหานั่นแหละ
อ่าปัญหา
เออ
ที่ที่ที่อาจารย์แนะนำว่าผมสมัคร
ใช่ไหม
เออ
ก็จริงอ่ะ
ปัญหาคือดีเกิน
ดกจริง
แต่
ไป
ผมก็กลัวขายไม่ได้ไง
ๆโอ
เพราะว่ามันใช้ได้นานอย่างเงี้ย
้ โอ้ดกจริงๆครับ
อืม
ต้นนั่นไปไหนอะพ่อ
โอ้โห
เฮ้ย
ต้นที่เป็นเหลืองๆอะ
เออพริก
บอแมนมันหายแล้วบอกอยู่แถวนั้นแล้วต้นเหลืองๆหายเหลืองแล้ว
มันหายเหลืองแล้วมันก็เลยรวมกันแล้ว
ที่ใบมันหล่นวันนั้นน่ะ
ครับนึกว่ามัน
เออ
เออ
จะตายมันไม่ตาย
เออพอฉีดแล้วจากเหลืองๆ
ครับ
จากเหลืองๆเหี่ยวโทรมคิดว่า
อันนี้ไหมตัว
ครับ
จะอ่า
นี้ไหม
กลายเป็นใบเขียว
ตายกลับไม่ตายกลายเป็นใบเขียวลูกดกขึ้นมา
ครับ
นั่นแหละมันอยู่ประมาณ
โอ้โห
แต่อาจารย์
นี้แหละที่บอกมัน
ฝั่งนั้นใบไม่ร่วงเลยนะผมแปลกใจว่าทำไมใบเขียวเหลืองๆไม่ร่วงมันกลับมาเขียว
เออ เออ เออใบไม่ร่วงอ่าอ๋อ
มันกลับมาเขียวเหมือนเดิม
นะครับอืมครับ เอ่อเกษตรกรปลูกพริกอ่าโดยใช้ วี แพนต้า นะครับ
ดูมันแตกขึ้นมาไหม
สารเสริมประสิทธิภาพของบริษัท วีไซนะครับ
เนี่ยเนี่ยนี่ไม่ตาย
<coughs> นะฮะน่าตื่นเต้นมากครับ
อันนี้กลับมาใหม่ เนี่ยอันนี้ไม่ตายนะ
ปรากฏว่าได้ผลนะครับ
เรียกมันเหลืองๆมันก็จะถอนทิ้งแล้ว
แล้วก็ดกมากดก เอ่อดกแม้กระทั่งเล็กๆนี่ก็ออกเอ่ออัศจรรย์เลยครับเยอะ
ใช้ยานะเนี่ย
นะฮะ
ดูดิ ไม่เต็มเลย
นะฮะ ออก เอ่อเม็ด
ตั้งแต่ ตั้งแต่อาจารย์มานั่นแหละ
นะครับ
ก่อนสงกรานต์
ผมฉีดผมฉีดครั้งนั้นแหละ
โอ้ออกทุกช่อทุกดอกนะครับ
ต้นเดือน
ฉีดแล้วสองครั้ง
เอ่อรวยเลยนะครับเกษตรกร
ยังไม่ได้ฉีดอีกเลยใช่ไหม
นะครับ
ประหยัดเกินจริง แต่อันนี้ก็ถือว่างามกว่าเดิมใช่ไหมคะ
โอ้ ขอ ขออนุญาตสัมภาษณ์พี่ผู้ชายนิดนึงพี่ชื่ออะไรครับ
ครับ ชื่อแก้วครับ
พี่แก้วเนาะ
ครับ
เอ่ออยู่อันนี้เขาเรียกเขตอะไรนะ
ท่าตะโกครับ
ท่าตะโกโคราชเนาะท่าตะโกอำเภอเมืองโคราช
ครับ สวนผักท่าตะโกครับ
สวนผักท่าตะโก
ครับ
เอ่อทีนี้เอ่อดูคะน้านี่งามมากเลยนะครับอ่าคะน้าเนี่ย เอ่อฉีดกี่ครั้งแล้วครับ
อันนี้สามครั้งนะ
สามครั้งใช้วีแพนต้า
ครับอย่างเดียวเลยครับ
เอออย่างเดียวเลยสามครั้ง
ครับผม
<laughs> สามครั้งอย่างเดียวเลยหนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตร
ใช่ ใช่ครับ
เออผลตอบรับเป็นไงบ้างพี่
อืม
ก็ผมก็ว่าดีนะ
เออเออเออ
ก็โอเคนะแต่ว่า
ดีดีนี่ดียังไงคะประหยัด
คือมัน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 
หันหน้าไปทางนู้นเลย
เออ
มันยังไงล่ะมันคือมันแปลกตาไปเลยอ่ะคือมันคือมันงามขึ้นแปลกตาเลยเบี้ยมันก็สวยไง
อืม
อ่า
พอเราจะแยกเบี้ยเล็กๆก็มันก็สวยไง
อ๋องามขึ้นแปลกตามันมันสวยขึ้นมาเลยเนาะ
ครับคือ
พืชแข็งแรงงามขึ้นแปลกตา
ก้านใหญ่ขึ้น
งามใหญ่ขึ้นโอ้ยต้องขอบคุณมากเลย
ครับ
ขอบคุณได้ยินข่าวว่าเอาไปฉีดผักบุ้งแล้วเป็นไงครับ
ผักบุ้งฉีดทีเดียวก็ได้ฉีดผักบุ้งทีเดียวประมาณยี่สิบหกวันได้ถอน
อ๋อ
ได้ถอนอ๋อฉีดครั้งเดียวได้ถอนเลย
เออได้ถอนเลยคือมัน
ครับ
แล้ว
งาม
ครับ
ยี่สิบหกวันนี้คือได้ดีกว่าเดิมไหม
เออ
ก็มัน คือมันต้นสวยนะครับคือคือคือ
เออ
อ๋อ
มันสวยนะเขาว่าไปตลาดเขาก็ชมว่าสวยอ่ะ
อ๋
เออ
ครับ
เออ
อ
โอ้นี่คือผลผลิต
ของของเจ้าอื่นเขาเขาเขาไม่ค่อยสวยไงเขาคือว่า
ยอดเยี่ยมเลย ค่ะ
เออ
เจ้านี้เขาว่าสวยเขามา
อืม
เออเจ้าอื่นไม่สวยเจ้านี้ใช้วีแพนต้าบอกสวยโอ้ขอบคุณพี่มากๆเลยขอบพระคุณครับผม
ซื้อเขาว่า ครับ ครับ